Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนเล่าข่าวกันนะครับ สโมสรแมนยูไนเต็ดแม้ผลงานในฤดูกาลใหม่จะไม่ค่อยดีนัก จนผู้จัดการทีมเอิร์กเทนฮากถูกพิจารณาปลดจากตำแหน่ง แต่ในแง่เสริมทัพยังเดินหน้าตามแผนล่าสุดเตรียมยื่นข้อเสนอซื้อกองกลางริชาร์ด ริออสจากพันเมลัส ตลาดมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า รายงานจาก เอ็น ที เอ็น ยี่สิบสี่ ว่าเพราะแมนยูไนเต็ดอยากล้างกองกลางแข้งเก่าลงทั้งคริสเตียน เอริกเซนหรือ กาลอส กาเซมิโล ดังนั้นจึงอยากได้กองกลางเบอร์ หก ที่สดๆ มาผนึกกำลังกับคอบบี้หรือมานูเอล อูกาเต้ ซึ่งชื่อของค้าแข้งดีกรีทีมชาติของโคลอมเบีย คือสอยแรกๆที่จะพิจารณาเพราะว่าศักยภาพที่ต่อยอดเหลือเฟือ แม้เวลาเล่นของซีรีส์ เอ กับบราซิล นักเตะเพิ่งต่อสัญญาเมื่อกันยาที่ผ่านมาถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบแปด ก็จริง แต่ทีมต้นสังกัดพร้อมขายออกหากถ้าได้เรทไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ราว ยี่สิบ ล้านยูโร กองกลางที่เล่นได้ทั้งเบอร์ หก และเบอร์ แปด ลงสนามมาถึง สี่สิบเอ็ด เกม ทุกรายการทำ สอง ประตู สาม แอสซิสต์ จุดเด่นอีกอย่างคือเนื้อตัวดี เล่นฉลาด และร่างกายแข็งแรง และร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บง่าย โอเคครับ ยังไงบักเซียนขอฝากข่าวสารนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆกันด้วยนะครับ